เฮ้ย พวกเองอะก่อนไปดูเนี่ย กูขอคนละหนึ่ง sub หนึ่งไลค์ได้ไหม จะแสนแล้วว่า ขอนิดนึงดิ ใครกดแล้วเนี่ยก็ดีไป แต่ใครที่ยังไม่กดอะมึงเจอกู พี่ครับเล่นแบบนี้หน่อย ผมบอกเลยว่าดังชัวร์ โอ้กูได้กลิ่นความดังว่ะ เตรียมเรียกกูซูเปอร์สตาร์ มันคือ map อะไรวะพี่ Toilet Tower Defense อี พี ที่ หกสิบสอง มันก็จะเป็น map Skibidi Toilet ที่แบบสร้างฐานอะไรงี้นะครับน้องๆ คือจริงๆเนี่ยพี่อัดคลิปนี้ไปแล้ว โอ้โห แม่งโคตรเหี้ยเลย กูจะเล่าให้ฟัง ผมอัดอัดแบบเพิ่งเล่นครั้งแรกครับน้องๆ จนเสร็จแล้วอะแล้วคือเสียงไมค์กูแม่งเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย HyperX QuadCast กูตบเลยนี่ พูดไปงั้นแหละไม่กล้าตบหรอก เดี๋ยวไมค์พังเนี่ยของแพง ก็คือว่า map นี้เนี่ยผมเล่นมาสักพักแล้วนะครับนะ ดูตัวละครกู โอ้โห เริ่มมีไง เริ่มมีน้ำมีนวล ตอนนี้ก็คือแบบเริ่มพอจะรู้กงรู้กฎแล้วว่ามาเล่นยังไง พาไปดูสักตาดีกว่า ต้องเดินเดินเดินเข้าไปสักที่นะครับนะ อ่าสักที่หนึ่งตรงนี้ก็ได้เนี่ย นี่ก็จะเป็นตัวละครของผมที่ผมมีนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่ชื่อว่า Helicopter Speaker มันก็คอยจะเป่าพวก Skibidi Toilet อะที่มันโผล่ออกมาให้มันตายซะอะไรไม่ต้องคงไม่ต้องเกิดหรอก มึงไม่มีทางได้ทำลายบ้านเมืองกูหรอก มึงจำไว้นี่ผมก็ได้ ที วี Man มาด้วยนะครับน้องๆ อันนี้ผมได้มาได้มาเพราะว่ามีเด็กๆใจดีไง เห็นกูไม่มีตังค์ไม่มีอะไรไงแม่งให้กูมาฟรี น่ารักมากเลยนะครับน้องๆอะเนี่ยครับเล่นแค่นี้เลย ก็คือวางตัวละครที่ผมมีเนี่ยผมจะมีเป็น Speaker Man Helicopter Speaker ที วี Man แล้วก็เอ่อใครวะเนี่ยลืมไอ้ Camera Woman นะครับ แต่เป็น Camera Woman แบบเวอร์ชั่นกระจอกอยู่กระจอกเออ ถือปืนห่าอะไรไม่รู้เนี่ยปืนลูกโม่อะนี่มันก็โอ้โหเนี่ยโคตรโหด ดูขึมอะ feel คาวบอยอะด่านต่อไปเราลองแบบ normal บ้างไหมกูยังไม่เคยลอง normal เลยเนี่ยอ่ะระหว่างระหว่างอ่ะถามถามคนดูเลย ระหว่างไอ้ Skibidi Toilet หน้าหล่อนตัวเนี้ยกับผมเนี่ยใครหล่อกว่ากันวะ ตอบตอบดีแบบผมมีรางวัลให้ <laughs> มันแน่อยู่แล้วครับก็ต้องเป็นพี่ไง คนแม่งจะดูคลิปกูไหมเนี่ย ดูดูตัวละคร Skibidi Toilet คือแบบไม่มีหาอะไรหรอกมาให้มันตีกันเนี่ยโง่ๆเนี่ย สนุกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เอ้ยแต่มันจะสิ้นสุดแล้วนะสิ้นสุด wave ที่ยี่สิบใช่ไหมผมจะไม่ผิด นี่นี่โอ้โห Skibidi Toilet ใส่แว่นออฟตัสปะเนี่ย เชี่ยนี่ใส่เหมือนพี่เลยนะ ใส่แล้วหล่อเลยเนี่ย ดูดิ เห็นไหมใส่แล้วหล่อโดนเผาโดนเผาเออ เออ easy นี่ได้มาห้าสิบบาท กูซื้อข้าวแกงให้จานเดียวเองมั้งเนี่ยเฮียตังค์แค่นี้เนี่ยอู้เกมแม่งงกว่ะ ไม่ไหวเลยทำไมแบบไม่ให้สักแสนนะ มึงดูดิกูปกป้องบ้านเมืองประชาชนเนี่ยกูได้ห้าสิบบาท วู้ เดี๋ยวเราสุ่มกันดีกว่านะคนดูนี่ Summon Unit เดี๋ยวเข้าไปดูดิ นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น โอ้โห อัปเกรด Titan Speakerman กูจะสุ่มไปเลยหนึ่งร้อยบาทนี่เฮียกูเห็นคนอื่นเขาสุ่มกันทีละทรงทีละสิบกูสุ่มร้อยเดียวพอดู โอ้โห Cameraman มาทำพ่อมึงอะเกมแม่งไม่ได้เลยว่ะ แบบมันมีจะมีใครแบบใจดีในเซิร์ฟนี้ไหม แจกแบบ Titan Speakerman ให้กูสักตัวสองตัวอะไรเงี้ย นี่เนี่ยยายหนุ่มกล้ามโปนี่เนี่ยคุยแปดแปดแปดในเฮียอะไรเนี่ย ชื่ออะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูลองไปทักดิ กูลองไปทัก มึงจะวิ่งไปไหนเนี่ย มึงคุยกับกูก่อนดิ Hello คุย คุยแปดแปดแปด <laughs> ชื่อเฮียอะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยหน่อยดิ มึงมีอะไรบ้างเนี่ย เอาเฮียมันไม่มีเฮียอะไรเลย มันคงด่ากูในใจอ่ะ กูไม่มีตัวเฮียอะไรเลย กูจะให้มึงได้ยังไงวะ junoiz เฮ้ย คุยแปดจะให้ของกู มึงจะให้อะไรกู เฮ้ย มึงให้ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย ขอตัวละครหน่อยครับพี่ชาย ใครมีนินจาบ้าง ผมนี่แหละ นินจาตัวจริง มึงอย่าปัญญาอ่อนดิ อ้าวเฮียพูดกันวะ ไอเหลม ไอเหลมไข่ตูมเฮียอะไร ขอตัวหน่อยดิ ไม่มีไม่คุยเว้ย ไม่มีไม่คุย โอ้โห ไม่ อ้าว ไปไกลๆ เหลมไข่ยาวเฮียอะไร มันต้องเหลนหรือเปล่า มึงพิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ย นี่เนี่ย มาดิ มาดิเนี่ย มา มา กูกดเลยนะ Nightmare Mode เนี่ย ได้เจอกับอะไรวะ มันตัวอะไรเนี่ย Scientist Toilet โอ้โห แม่งโคตรไม่เหมือนตัวจริงเลยอ่ะ มีหนวดด้วยเนี่ย กูนึกว่าซันตาคลอส มามา เอาเป็นเจอ Assemble เล็มไข่ตูมทำคนอื่นท้องอะไรท้องอะไร ผมมาทำคนอื่นวางไข่ครับ อะไรวะ โอ้โหมาโคตรเยอะอ่ะ ดูดิ แม่งใส่แว่นออฟตัสด้วย ปกป้องประชาชน โอ้โห มึงขี่รถชนเลยอ่ะเฮีย มึงโหดจังวะ เป็นกูนี่ตายตั้งแต่รถชนแล้ว ว่าไงเกย์ไข่ตั้ง โอ้โห toxic ได้ไปด่าเขาเกย์เนี่ย ฮะ ช่วยหน่อยดิ มึงช่วยหน่อยดิ อ๋อมาตีสองด้าน โอเค เฮ้ย รถแม่งแรงว่ะ ท่อดังด้วยมันเนี่ย อันเนี้ยท่อดังด้วยหรือเปล่าเนี่ย โห อายุนาอิกุโนอินิโนนิโตคิโอ ชอบ ชอบ คนดูกูนั่งขิดแล้วขำจนขิดแล้ว บ้านกูแตกเลยไหมเนี่ย เจอไอ้เหี้ยนี่ทีเดียว โอ้โห เจ็บไหม ไม่ห้าสิบเลยอ่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันมาอีกแล้ว เดี๋ยว แย่แล้วทุกคน ชนะแน่ๆเหลไข่ตูม กูว่าทรงนี้ไม่น่าชนะว่ะ มันจะเข้าบ้านเราแล้วน่ะเฮีย บ้านกูแตก บ้านกูแตก เรียบร้อย you lose ชนะแน่ๆเหลไข่ตูม ชนะเฮียอะไรวะ โอ้โหแม่ง อย่าให้กูคลั่งนะไม่งั้นกูจะกลายเป็นเดอะฮักมึงฟังไว้แค่นั้นแหละเฮ้ยลูฟี่ปะเนี่ยหมวกฟางลูฟี่ปะเนี่ยเล่นด้วยดิ เล่นด้วยขึ้นมาเร็วเออเข้ามาเข้ามา อ้าวแล้วมึงจะไปไหนเรากูไม่อยากเล่นกับมึงหรอกมึงกากอ้าวมันไม่มีใครเล่นกันเลยหวะ สักคนดิ ขอสักคนที่มีหัวใจอ่ะเล่นด้วยดิเฮ้ยเล่นด้วยดิครับไอแบ็ก นี่มันคู่แข่งไอบาร์บี้หรือเปล่าเนี่ย เริ่มมาถึงมันก็ออกเลยอ๋อยังยังเน็ตกากนิดนึงโหออกไวไปพี่ชาย โดนแก๊ง speaker กูลุมปล่อยเสียงกูบอกเลยว่าถ้าไม่หูแตกอะก็ตายอะแค่นั้นแหละ wave ยี่สิบสามแล้วเนี่ยเฮ้ยอีกเจ็ด wave เองชนะแล้วมึงหมดสักทีเถอะไอตัวเล็กเนี่ยเออเออลุมตบ คือตอนนี้แบบการจราจรติดขัดนะครับมันไม่มียามไงไม่มีไฟดงไฟแดงอืมระหว่างกูรอมันเนี่ยตอนนี้คือ เวลาที่กูอัดคลิปปาไปชั่วโมงกว่าละรอแม่งค้างเนี่ย เมื่อไหร่จะค้างเสร็จสักทีวะ อีเพื่อนหนีหมดแล้วกู หนีด้วย ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Junoiz กันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูกันจนจบเนาะไว้คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมมาจะแอบไปเล่นเกมนี้ก่อนนะขอให้กูโหดก่อนเถอะเดี๋ยวกูกลับมาใหม่แค่นั้นแหละไปแล้วนะครับคนดูไว้เจอกันใหม่ครับฟู